สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม PEA News ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตามติดภารกิจของท่านผู้ว่าการในการลงพื้นที่ เดินสายตรวจงานดูงานพบพนักงานหลายสิ่งค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขาดไม่ได้เลยก็คือ การร่วมงานพิธีเปิด PEA Shop ที่กำลังเดินหน้าเร่งเปิดให้บริการประชาชนในหลายพื้นที่ไปติดตามกันค่ะ
เปิดเพิ่มต่อเนื่อง PEA Shop หวังใกล้ชิดผู้ใช้ไฟได้ใจกันเต็มๆ แม้จะมืดค่ำแต่ที่ไนท์บาซ่าจังหวัดสุรินทร์ยังคลาคล่ำไปด้วยผู้คน โดยเฉพาะที่บริเวณหน้า PEA Shop สาขาตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA ทำพิธีเปิดศูนย์บริการลูกค้า หรือ PEA Shop สาขาตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดสุรินทร์สาขาที่ สามสิบ ได้รับเกียรติจากนายถาวรโชติกุล รองผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ร่วมทำพิธี มีนายประการวงพุทธ ผู้อำนวยการเขต PEA เขต สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้หลังจากพิธีเปิด ผู้ว่าการพร้อมผู้นำชุมชน ได้ทดลองใช้บริการภายใน PEA Shop ซึ่งมีประชาชนมารอทดลองใช้บริการด้วย และที่โดดเด่นคือมีการนำ PEA Mobile Front Office มาเปิดให้บริการกลางตลาดไนท์บาซ่าแห่งนี้ด้วย PEA Shop นับว่าได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปที่มาจับจ่ายใช้สอยณตลาดไนท์บาซ่าที่ต้องแปลกใจว่ายังสามารถมาชำระค่าไฟและติดต่องานราชการได้แม้ในยามค่ำคืนเช่นนี้ นับเป็นการสร้างความสุขและรอยยิ้มแก่ประชาชนที่ได้รับการบริการอันทันสมัย โดย PEA Shop สาขาตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดสุรินทร์นี้จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
แนวคิดของบุรีรัมย์นั้นจะจะอยู่ในห้างสรรพสินค้า ซึ่งเราพยายามที่จะเอาห้างสรรพสินค้าทุกแห่งเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยในต่างจังหวัดนั้นเป็นที่ตั้ง PEA Shop เนื่องจากห้างสรรพสินค้านั้นเป็นที่ที่ประชาชนมาใช้บริการซื้อของทั่วๆไปอยู่แล้ว ก็ถือว่าการชำระค่ากระแสไฟฟ้าด้วยก็จะสะดวกสำหรับลูกค้าเรา และประชาชนก็มาก็สามารถชำระเงินได้ทีเดียวเลย อันนี้เป็นเรื่องที่สะดวกมาก แล้วก็ได้รับการตอบรับดีจากประชาชนครับ
ทันสมัยมากครับ คืออยู่หน้าเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นการมิติใหม่ของการไฟฟ้าทำให้ประชาชนในเขตก็ดีนะครับ ได้สัมผัสถึงความทันสมัย เห็นชาวบ้านชมชมว่าสะดวกดีบริการดี
ต่อมาในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์บริการลูกค้า PEA Shop สาขาที่ ยี่สิบเก้า ณ ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการ บริษัทห้างร้าน และประชาชนมาร่วมแสดงความยินดี และทดลองใช้บริการอย่างคับคั่งโดย PEA Shop สาขาห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ จะเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สิบเก้า นาฬิกา PEA Shop เป็นผลงานการพัฒนางานด้านการบริการเพื่อเข้าถึงผู้ใช้ไฟของ PEA เป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟ ในการรับชำระค่าไฟฟ้าและบริการอื่นๆ ด้วยเทคโนโลยีที่สามารถให้บริการได้แบบ One Touch Service เบ็ดเสร็จในจุดเดียวครั้งเดียว ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายของ PEA ที่มุ่งเน้นองค์กรที่มีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้สามารถเลือกใช้ช่องทางต่างๆ ในการติดต่อสื่อสารกับองค์กรได้ ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ผู้ใช้ไฟ และตอบสนองวิถีชีวิตในสังคมเมืองที่มีเวลาจำกัด การให้บริการด้วยแนวคิด PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต แสงสว่างนำมาซึ่งความรักความอบอุ่น ความมั่นคง และความปลอดภัยให้สังคม เป็นการยกระดับมิติการให้บริการให้ทันสมัยครบวงจร สร้างความเชื่อมั่น ด้วยระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วางแผนที่จะขยายผลเพิ่มเป็น สี่สิบ แห่ง และเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย แห่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
กิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่ PEA เขต สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆ ทางทีมงานประชาสัมพันธ์จะรีบอัปเดตให้ชาว PEA ได้รับชมกันทันที สำหรับวันนี้ศิริลักษณ์อุดมรุ่งเรือง แผนกพัฒนาและฝึกอบรม PEA เขต สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ต้องขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ